สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจีนติงทีวีนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stray อีกแล้วนะครับผมใน mission นี้หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็มาหาด็อกเตอร์นะครับเพื่อที่จะทำภารกิจในการกอบกู้ปืนเลเซอร์นะครับเป็นอาวุธและเราก็ได้อาวุธปืนเลเซอร์มาแล้วในการที่จะต้องไป เอาไว้ยิงกับเจ้า ตัวประหลาดนะครับเอาไว้ยิงกับ Zurg ตอนนี้ก็ติดตั้งไว้ที่ตัว B12 ของเราแล้ว นะครับเวลากดใช้ก็ นี่กดค้างยิงนี่เป็นไงล่ะมีปืนแล้วเฮ้ยไม่กลัวแล้วเว้ย แต่ว่าเรากดค้างนานไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมี หลอด power นานเรียบร้อยพังเลย <laughs> คือ ถ้ากดค้างนานมันจะ overheat นะครับ ก็คือต้องรอมัน reload ลอง test หน่อย นี่ไอตัวนี้เหรอ Hello dog ยิงไอ้เป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไง ว้าว it's working great แจ่มครับด็อกเตอร์บอกแจ่ม ทีนี้แหละไม่ต้องกลัวแล้วด็อกเปิดเลย พร้อมลุย ไม่ต้องวิ่งหนีแล้ว คือที่ผ่านมานี่เราวิ่งหนีเจ้าตัว Zurg อย่างเดียวเลยนะครับแต่ตอนนี้เราไม่ต้องวิ่งหนีนะครับเจอยิงอย่างเดียว ไหนอะไรอะ มีเรื่องแน่นอนเลยอย่าบอกนะเปิดประตูมาเจอเป็น10อ้าว สวิตช์ใช้ไม่ได้ครับ งานเข้าแมวอีกอะ <laughs> ต้องไปเปิดสวิตช์ใช่ไหมเนี่ย Open the door โอเค ยังไงอะ เดี๋ยวต้องเอาทางอันนี้ออกแน่นอนเลย เอาทางนี้หลบไปก่อน ต้องไปทางนู้น เอาทางกิ้งหลบ เปิ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวดิ แล้วก็ทางนี้ ไปบนนู้นเหรอ ใช่มั้ง เดี๋ยวดิละลองดูมั่วเอา ไม่เป็นไร ตรงนี้จึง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 ไปถึงไหนวะเนี่ย บนนี้ไง โอ้ยฉลาดจริงๆเจ้าเหมียว ขึ้นทางเพิ่มแล้วขึ้นนี่เรียบร้อยมุดโอ้โหสีแดง น่ากลัวไฟสีแดง ดูดิมีอะไรให้บันเทิงบ้าง จึ๊บ อ๋อสวิตช์ตรงนี้ ประตูนี้เปิดแล้วก็เปิดประตูให้ด็อก โอเคปั๊บโหนตึง มีพวกเซิร์ฟไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่ ไงล่ะ ตายซะ อ้าวเวรละ เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว กดนานเกินพัง นี่แน่ ปึ๊บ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  ไหนวะประตูอยู่ไหนเมื่อกี้นี้อ๋ออยู่นี่ โอ๊ยมาอีกแล้ว หุยโหตัวอะไรอะ ด็อกโดนเล่นงานอยู่เอ้าด็อกตายเอ้ยไม่ใช่เราตายไม่ใช่ด็อกตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่างนี้ เฮ้ยชุบ มาเลย นี่แน่ เอาเวรละ โอ้ยมันพังเร็วจังเลยอะ ปืนมัน overheat ง่ายมากเลยนะครับ เอ้า ด็อกโดนเล่นแล้วโอ้ด็อกเกือบตายด็อกอะ เดี๋ยวปืนพังเดี๋ยว ไอ้ วิ่งหนีเหมือนเดิม นี่ ด็อกบอกกู <laughs> ผิดหวัง โอเคกลับบ้านด็อกไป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  ไปดิด็อกน้ำดิ ดืดดืดดืด <laughs> ด็อกก็ย่องกลัวด็อกอะ ไม่ต้องกลัวมีปืน เปิดเลยด็อกเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย นั่นแหละ จึ๊บ โอ้ไข่ตัวเซิร์กเต็มไปหมดเลย เนี่ย compressor air มีน้ำปะเนี่ย อ๋อไม่มีเก็บน้ำไม่ได้ เปิดเลยด็อกเปิดเลย ด็อกเปิดช้ายิงแม่งเลย โอเค ไปดิด็อก กูอีกแล้วสินะ แหมให้กูนำหน้าตลอดเลย จ้าเอ โอ้ไม่เจอกันนาน โอ้ my friend เพื่อน love ไอ้นี่บอกใครว่ากูจำไม่ได้ อ๋อจำได้แล้ว อ๋อแสดงว่าด็อกเขา ไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้นะครับ <laughs> ออกไปอยู่ข้างนอกซะนาน เราก็ไปช่วยด็อกกลับมาเพราะว่าด็อกไม่มีปืนที่ยิงเจ้าตัวเซิร์ก แล้วเราไปช่วยด็อกกลับมา Thank you for saving Doc little friend โอเค เหมือนจะได้ออกไปไฟแล้วนะครับ ได้ไฟอ่ะงานนี้ได้ไฟแน่นอนเลย นี่อ๋อประตูนี้เปิดแล้ว นี่ใคร เบนซู โอเค การเดียนเขาชี้มาทางนี้ก็ต้องมาทางนี้ นี่เราจะออกจากโลกภายนอกก็เหรอ ใช่เปล่า ปึ๊บ อ๋อโมโมเอ้ยโมโมอยู่นู่น ว้าว เราจะพายเรือไปกับโมโมขอสำรวจก่อนนะโมโมมีอะไรให้เล่นบ้างแถวเนี้ย เผื่อมีของให้เก็บ ไม่มีเลย โอเคไม่เป็นไรโมโมบอกเร็วกูรอนานแล้วฟ้าบ ไปแล้วพายเรือไปแล้ว จุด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  เงี้ยว โมโม่พายเรือเร็วๆโมโม่นี่สภาพไม่เหมือนเรือเท่าไหร่ ท่อนไม้ต่อกันแล้วก็เอาเชือกมัดโธ่ เมื่อไหร่จะได้เข้าเมืองใหญ่สักทีเนี่ย อะไรอ่ะ เสื่อมโทรมมากนะ โดนพวกเซิร์กทำลายหมดเลย ฮะ This place creepy อะไรวะ จะมีตัวอะไรโผล่มาไหมเนี่ย เปิดไฟให้ก่อน มองไม่เห็น อุ๊ยโหมีคนตาย แล้วไง แล้วไงโมโม่ ไม่เจอทางไม่มีประตู ไปทางไหนอ่ะ นี่บอกเลยถ้าพวกแกไม่มีฉันนะ <laughs> พวกแกไม่รอดหรอก <laughs> เห็นไหมว่าแมวมีประโยชน์ ลงไหนอะเจ็บ เจ็บโอ้ยนี่ไข่ เหมือนเป็นไข่เลยอ่ะอ้าวงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วเหมือนจะงานเข้านะครับ ยิงแม่งก่อนเลยนี่ reload ก่อน reload ก่อน นี่แน่ สวิตช์อยู่โดดชอบ พายเรือมาเร็วๆโมโม่ เดี๋ยวตัวนั้นมาอีก ชอบพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ตกลงน้ำมันใสหรือมันขุ่นวะเนี่ย น่าจะเป็นน้ำสารเคมีนะครับเขียวอีเลยขนาดนี้น้ำเน่า น่าจะเกินคำว่าเน่าไปแล้วล่ะเขียวขนาดนี้อะไรวะ เอาอ๋อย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 ไม่รู้โอ้ยที่ไหนอะ ท่อบำบัดน้ำเสียเลย ใช่หรอก เดาไปเรื่อยโอ้โมโม่พายเรือโคตรช้าเลยโมโม่ครับพายเร็วๆหน่อยครับ ถึงแล้วเหรอ โมทำไรโม เปิดประตู ไอ้โมโม่ ทำของพังอีกแล้วโอ้ย เรียบร้อยเจ๊ง ลำบากฉันอีกแล้วสินะ แล้วไง โอ้โมโม่แรงเยอะชิบเป่ง โอ้ โมโม่สุดยอดเลย โมดึงเข้า โมดึงเร็ว อ๋อมันให้เราไปเหรอ เฮ้ย มันให้เราเข้าไปอ๋อโอ้โห แล้วทำไมโมโม่ไม่เปิดทิ้งไว้เลยอะ แรงไม่พอ เผาก่อนดิ โอ้น่ากลัวไปเฮ้ย มีจักรยานด้วย เละเป็นโจ๊กเลยอ่ะ ไหนอะทางนี้เหรอ มีอะไรป่ะ ชอบสำรวจครับต้องสำรวจให้ครบอุ๊ยโอ้โห นี่ ไล่ซึ่งชีวิตไปแล้วหนึ่ง สู่ขิตไปแล้วครับหนึ่ง อุ๊ย น้ำเน่าเหรอ อุ้ยลุยน้ำเน่าอ่ะลุยน้ำเสียเฮ้ยเผาก่อน เจอไข่ต้องเผาก่อนเลยนี่แน่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ นี่ตายซะอุ้ยจะ overheat จะ overheat นี่แน่ มีป่ะอุ้ยโอ้โหอุ้ยเยอะ กูเปิดได้ป่าวะ หนีดีกว่าหนีดีกว่าเฮ้ยเผื่อมีอะไรให้เก็บ ไม่กลัวหรอกเผาแม่ง ไม่ตามเหรอเฮ้ย นี่ นี่แน่ นั่นไงมีทางไปอุ้ยโอ้โห เละ โดนกินไปแล้ว เดี๋ยวค่อยย่องไปมีอะไรเปล่าวะ น่ากลัว เฮ้ย มีความทรงจำอยู่ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวไปทางนู้นก่อนเมื่อกี้เห็นมีทางไป ปึ๊บ ทางนี้ก็ไปได้ตกลงไปทางไหนดีวะเนี่ย ไปทางนี้ก่อนแล้วกันไปไม่ได้ทางนี้ ข้ามไปนู่น ก็เจอฮึบ ปั๊บ ไปไง โอ้ยน่ากลัวไป ใส่ท่อไป ปั๊บ ไปไหนต่อ โอ้ย มีแต่น้ำเน่า เอ้ย โอ้โหเจออีกแก เผาแม่งเลย มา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  นี่แน่ ต้องค่อยๆกดค้างไม่ได้ เดี๋ยวรอ reload ก่อน โดนเกาะไปหนึ่งที ไงต่อมองไม่เห็นว่ะ มีควัน โอ้ยสนุกดี สู้ได้แล้วไม่กลัวแล้ว แค่ต้องวิ่งหนีหน่อยแค่นั้นเอง ลากเลยดีกว่า มาทีเดียว จะได้ยิงทีเดียวไปเลย มา นี่ จบจบ ยังไม่จบว่ะเฮ้ยมีอีก งานเข้าแล้ว นี่เหรอมีอีกเหรอมาเลย พังอีกแก เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด จะได้แบบสบายใจหน่อย นี่ นี่มาดิมาดิ ฮึชเผาทีเดียว นี่แน่โหควันขโมงเลยเว้ย <laughs> ย่างสด ควันขโมงเลย ต่อ มันใช่ทางนี้ปะวะมันทางที่เรามานี่วิ่งมั่วอย่าบอกนะ ว่าหลง เรียบร้อย มีคนหลง อ๋อนี่ไงโถ่เอ้ยมองไม่เห็น อุ้ย อุ้ยเยอะเยอะเยอะ มีอะไรไปไม่ได้ทางนู้นทางเดียววิ่งเลยมา นี่แน่ อุ้ย อุ้ยมีลูกกระตาด้วย ไหนวะน่ะ อุ้ยน่ากลัว โอ้ยลูกกระตาเริ่มเลย เผาได้ป่าวะ งานเข้าแล้วกู มันน่ากลัวจังเลย <laughs> โอ้ย ไม่กล้าเข้าไป ไม่เอาเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  มันเห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา เหมือนมันสั่งการ ลากเลยแล้วกัน จบจบ อุ้ยโดนดูดเลือด มา นี่ มาดิออกมา ออกมาเลย ออกมาให้หมด เออ เออ ไหนไหนมารวมรวมมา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 รวม เออยังไงล่ะ มาเลยมาเลย เลี้ยงหน้าเข้ามา ไปเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค อ้าวพัง เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ ออกมา ออกมา <laughs> โอ้ยอย่างเยอะ นี่แน่ มีอีกเปล่า มาเลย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  โอ้ยอย่างเยอะเลย พังแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกไปเอาอีกไปเอาอีก จะได้จบจบ มา เรียบร้อยพัง เฮ้ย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  อ้าว กลัว มาพังอีกแล้ว มันมีอัปเกรดไหมเนี่ย ให้มันพัง ช้าๆหน่อยโอ้ เอะอะพังเอะอะพัง มองแล้ววะ มองแล้วนี่เผาแม่งเลยเผาไม่ได้เว้ย ไม่แรงพอ ไปดีกว่า ชิบ มุดท่อ เจออีกแก โอ้โห เยอะไหมเนี่ย โอเค เวละ มันต้องมาใกล้ๆนะครับไม่งั้นเผาไม่ได้ ขี้เกียจเผาแล้ว เวละเวละเวละ นี่ไง ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก อู้อยู่เห็นมันเห็นเรา อุ้ย <laughs> กระโดดลงน้ำไปตัวหนึ่งตายเลย เฮ้ย เอาไว้เปิดทางโน้น ไม่ใช่กดนี่มาเป็นล้านเลยนะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเปิดแล้วรีบไปดีกว่า ทางไหนต่อ ทางนี้มีลูกศรที่บอกด้วย <laughs> เดี๋ยว <laughs> มีลูกศรบอกด้วยเว้ย ใครมาทำลูกศรไว้โอ้ ไม่ดวงตามันใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว ผมว่าตอนนี้เราคงจะงานเข้าแน่เลยครับ ตัดฉากแบบนี้ โอ้โห นั่น B2 ไปยุ่งกับมันทำไม ว้าวงานเข้าแล้ว B12 ช่วยด้วยเร็ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เวละ <laughs> พัง วิ่งอีกแล้ว โอ้ยเยอะ ใช้ไม่ได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เยอะ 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 อ๋อ เอาใหม่ วิ่งเร็วๆดิโอ้โหทำไมวิ่งช้าจังวะ เจ้าส้มวิ่งเร็ววิ่งเร็วๆไอ้เจ้าปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ต้องซิกแซกต้องซิกแซก ไม่งั้นไม่รอด เอ้ยเอ้ย อุ้ยเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ ทางไหนวะไม่รู้วิ่งมั่ว ทางนี้แหละ ไหนซ้ายขวาขวาดีกว่าโอ้โหเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ทำไมไม่ไปซ้าย วิ่งไกลเฮ้ยประตูจะปิดแล้ว เร็วเร็วเร็วว้าวเกือบ เอ้ยโชคดีไป วิ่งทัน เอ้า นี่เจ๊งเลยเหรอ ตื่นก่อนโอ้ย น็อกไปแป๊บหนึ่ง สลบไปแป๊บหนึ่งนะครับ B2 บอกฉันสลบไปแป๊บหนึ่ง เข้าสู่ความมืด ตอนนี้กลับมาแล้ว ใช่ ฉันก็เกือบตุย โอ้ ยังไงต่อ อันนี้ ชึบ ใช้ได้ไหมเนี่ยปืนอ่ะ อ้าว 22 ปืนเจ๊งอ่ะ กดยิงไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ใช้ของยังไงให้มันพัง โอ้ตายแล้ว ไม่มีที่ยิงแล้ววิ่งอีกแกกู เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะเป็น ทางเข้าเมืองหรือยังไงเนี่ย วินี่ใครอ่ะ ฮัลโหล บาราดิน โอเค ยินดีต้อนรับ No Zerg Zone Safe Zone นะ ตอนนี้เป็น Safe Zone No Zerg Zone โซนนี้ไม่มี Zerg ปลอดภัยครับ ปลอดภัย Ant Village